สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมถั่วค่ะ ถั่วเราก็ปลูกมานานแล้วนะคะ นี่เริ่มใบเหลืองแล้วนะ ฝนหยุดตกแล้วเนาะ ตอนนี้ดินก็แห้งแล้วแตกระแหง วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ ต้องก็ปลูกมานะ ไม่เคยใส่เลยนะคะ ปุ๋ยของเราก็เป็นปุ๋ยชีวภาพนะคะ นี่นะคะ เป็นปุ๋ยชีวภาพนะ เร่งผล ให้ผลโตผลดีนะคะ อันนี้ก็เราซื้อมาใส่มะพร้าวนะคะ แล้วมันเหลือน่ะ เราก็เลยเอามาใส่ผักของเรานะคะ นี่ ก็ปลอดจากสารนะ ดินแห้งแตกระแหงแล้วต้องมาปลูกมานะ ประมาณ 60 วันนะคะ ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยสักครั้งหนึ่งเนาะ นี่ดินแตกระแหงแล้วนะคะนี่ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเก็บด้วยนะคะ เพราะว่าก็มีที่เราเก็บได้ด้วยเนาะ นี่ห้อยระย้างเลยนะคะนี่ ใส่ปุ๋ยให้เขาหน่อยนะคะ จะกินเขาอย่างเดียวก็คงไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ปุ๋ยมะระด้วย มะระก็ใบเหลืองแล้วนะ น้ำท่าก็ไม่ได้รด นี่วันนี้เราจะรดน้ำเป็นครั้งแรกนะคะนี่ เป็นปุ๋ยชีวภาพนะ นี่นะคะนี่ นี่นะคะ มะระก็เริ่มมีลูกให้เรากินแล้วนะ อันนี้ก็บำรุงลูกเขานะคะ ให้แข็งแรง บำรุงลูก บำรุงฝักนะคะ เราเหลือจากมะพร้าวนะ ใส่ไม่หมด นี่นะคะ มะระ เราเก็บไปบ้างแล้วนะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มารดน้ำให้เขาอะค่ะ นี่ค่ะ รดน้ำให้ปุ๋ยละลายนะคะ นี่วันนี้เป็นการรดน้ำครั้งแรก แล้วก็ใส่ปุ๋ยครั้งแรกเลยค่ะ ต้องกระปลูกมาไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยอ่ะ นี่นะคะ อันนี้เราเป็นสายยางมอเตอร์จากสวนกล้วยไม้นะคะ วันนี้เราผสมกล้วยไม้นะ เราก็เลยมารดน้ำให้เขาด้วยนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรดผักชีนะคะนี่ ผักชีกับต้นหอม อากาศช่วงนี้อากาศเย็นๆแล้วนะคะ ผักก็จะงาม ตรงนี้เป็นผักที่เราถอนแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาดึงต้นออกนะ แล้วเราก็จะมาพรวนดิน เตรียมปลูกผักแปลงใหม่นะคะนี่ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ